ติปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปติปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทานจตานริบุริสายุคานิอัตตุริสสุภะลาเอสสัพพะวะโตสาวกสังโฆอาุนายโยปุนายโยระกินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตํปุญญกิจตังโลกัสสาตํมหังสังฆํอภิปูชยามิตํมหังสังฆํสีรํสานมามิ ธรรมยารัตนตยปะนามาคาถาโยเจวะสังเวคาปริกิตนาปาทันจามปะนามาเสพุดโหสุสุโธกรุณามหันโนโยจันตสุธาปริยนณโลจโนโลกาสะปะปุปกกิเลสขัตะโกวานธามิพุทธังอาตมารนันตัง ธ่ามวัปฏิบูรณ์ตาสัสสตุณูโยมขปากามตถะเพนะพินนะโกโลกุตารโยตตาตัตถิปนูวันธามิธรรมงอรรมาดาเรนตัง สังโฆสุเกตาพยติเกตตาสญญโตยอิทาสันโตสุขตาลุโธทโอลลปะหิโนอริโยสุเมธโสวันหามิสังขังอาตมาตรนตัอินเจวะเมกันตาพิปุญชนายังัวัดูตายังว e ันหยตาปิสังขังปุญญมายย่างมมาสัพพะถวม มาหุนตัเวตาสับปาวาสิทธิยาอีทัตตาตตโลกิอุปนุอรหังสัมมาสัมพุทโธธรรมโอชเทสิโตนิยานิโกอุปสัมมิโกปรินปพานิโกสัมโูรณ์กรรมิสุขตาปเวทิโต มายันตัดำดำมังสุตวเยวันชันหามาชาติมิตุกขาจาระปิตุกามระนปิตุกังโสกปริเทวตุกโทมนาสุปายาสปิตุกังอปิเยหิสัมปโยโคตุโคปิเยหิวิปโยโคตุโคยามปินาณละปันติตัมปิตุกังสังคีเตนะปัญจุปะหานาคันหาุกัง

เวทานุปาทานคันโทสัญญุปาทานคันโทสังขารรูปาทฏฐานคันโทวิญญาณุปาทานคันโทเยสัมบริญญาญานระมณูสบคาวะเอวังวังหลังสาวกิวิเนติเอวังวังขันจับบานาสาวกขวัตโตสาวกิสุอนุสาสนิ ะหุราพวัตติรูปังอนิจจังเวทนานิจจังสัญญานิจจังสังขาราานิจจังเวญาณังอนิจจังรูปังอนันตังเวทนานันตังสัญญานันตังสังขารอนันตัง vinya nang ananta sape sangkandra anicca sape dhamma ananta te mayang uti nama chandra na so ke hi parite ve hi upaya Kontinatu, <tik> kaparitang, be warna mimah sake, warasa tukang kandang, saatakili, apa nyai hati. Sierra Parinyi, putang bintang bakau, bintang udisha, hentang semang, semputang satahara, semang anak kari yang bermacam tahasami bakau, bintang yang sikasa jiwa, yang sakewara, sang watatu Andama yang tangkanika pejewi kena bandang bernama se pati sangka yoni so jiwa rambati sewami nyawa dewa sita sabati khataya โอนาสัมปติญญะตายาดานสมมกษัสสวาตตาปะเสรสะปะสัมพัสสนสัมปติญญะตายายาวัตทวายริโกปินัมปติจัจานัตถังปฏิสังขายุนิโสุบินดาปตัมตติเสวามิเอวัตวายญาณมาทายญาณมันละนาญาวิปุสนายา ยาวเดวายมัสกัยยาสัตติยาญาปนาญาเวหินสุบารัติยาบรัมมนจันริยบนุคคาญาเยติปุรานันจะเวทธานันปิหังกามีนาวันจเจวิานังนาอุปาเทสามีญาตราจะเมผาวิจันติอนาวัจตาจะพาสุมิหารุจติ ปฏิสังขารโยนิโสเสนัสานังปฏิเสวามียาวเทวาสิตาสัมปนิขาายา ควรหาสัมปไตหาตายาดางสมากัสสว์ตตาปัสเสรสัพพสัมภัสสนาปิติคาตายายาวาเทวะอุตุปเรศายาวินุตนาปิติสลานารมัตังปิติสังขายนิโสกิลานาปัจจยาเปสัจจัปารรฆารังปฏิเสวามี Ya watewa upana nang waya patika nang weta nanam berikata apa ya baca ramataya ti. เอวเมสุตังเอกังสมัยยังภาษาวาติยังวิหารติเจตวัเนอานาดปินดิกาสอานราเมตรันรักโอบกวามเปโขอามันเตสิปีกาวติปัจันเตติเตปีโคบักวโตบาลจันโสสงบักวาเอตตะวจาม เมตตายาปิกะเวเจโตวิมุตติยาอันเสวิตายาภาวิตายาบังลิกตายาญาณิกตายาวาตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมาราถายาเอกาทสานิสังสาปติกังตาปัเมเอกาทสาสุขังสุปติสุขังปฏิปุจจตินะปะปังสุปินัง ปัสสติมโนสานังปิโยโหติอามโนสานังปิโยโหติเทวตาราฟันตินาสัคิวามิสังวาสัทธังวากามติตุวตานเจตังสมาติยติมุกาวันโนเวปเสินดิอันสัมมุลหัวกาลังการติอุตตริง อาปิเวชันโตภาหมโลกุปโคหันติเมตายพิกเวเจโตวิมุติยาอันเสวิตายภาวิตายป้องลีกตายายานิกตายาวัตุกตายาอนุติตายาบริจิตายาสุสมาราถายาอิเมเอกาดสานิสังสาร ปติกังขาติอิตมโมวจปกวาอาตมนาเตปิโกปกวาตภาสิตังอภินันรุณทีมอาสิตมิทังเตนปกวาตาชานตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพเวนะสัมปันาสีลาปิกเววิหาราตสัมปันานปาติโมขะปาติโมขสังวรสังุตม วิหารตาอาจารโคจารสัมปันนาอนุมาเตสุมาเจสุปยาตานสาวิสมาทายาสิกตัสิกามปะเถสุติตาสัมมาติหามเิสิกิตาภัณสัมปันนาสีลาวิหาริสามมาสัมปันนปาติโมคคัง ปาติโมคะสังวรสังวุตัาวิหเริสามมาอาจารโคจรสัมปันนาอนุมเตสุวัเชสุพยนาสังเวสมาธาสิกเิสามาสิกาปเดสุติวันหินสิกิตาพัง

สยโยยังกาตวานานุตาปติกุโสยดาโรกาหิโตหาตเมวานุกันตติสามันยัง Oh, beramdang ni Riyu bahkan Na yangkin disi langka mangsang kilin dan caang watangsaka sarang pama cariang datang tiwan, dimahaparantiwanmi buatdang pa tinang tilo, ga ketung diwe โยโลกเสตรวัสกลังกิเลสังเจตวานาโพเิสิจนนังอนันตังยังนัมมัตไหยนติยามปุริเนจติเรยัสาจพานทักิริเกสุมาณจลาเกยังตาเตโยนกปุเรมุนิโนจปาทางตาปาตรัจนะมหังสิลสัน นมามิสุวรรณมาลิเกสุวรรณนาปปะเตสุวรรณกูเตโยนกปุเรนนมทายนาติยาปาญจะปาทวรางธานังอาหังวันหามิทูระโตอิเจวามันจันตนมาสนายังนามาสมานุรัตนายังยังปุญญภิสันนังมิปุรังอรัตัง ဒသ ानु ဘဝေနဟတ ान्तरायो आ मन्तयामि ओ ပိကเวပတိဝ ेदयामि ओ ပိကเวကယဝယဓမ္မာ สังขารอะปมาเทนะสัมปาเทนะติหิริโอตปสสัมปันนาสุขธรรมะสมายตาสันโตสาวุริสโลเกเถวาธรรมะติวัจเรติ อาทิอุณหิญชวิจโยธมโมโขเกอนุตโรวสัพสะตัทิตาทายตันตวังขันหาญเตวเตปริวัจเจราชทันเดอมโนเสยิปาวเกปยาเขนาเขวิเสพุเตอากาลมาลเนนวาสาพัสมามะนามมตโตตเปตวั kalama ritaan tasewa anupave naho tu devo sukhi satasuta sila samadaya ramas carita cari tasewa anupave naho tu devo satali kita jin jin tan puja dalanangwa jenangpa pare สายุปวัตติเตยตาพิเสลาวิปลานะปังอาหะปะปะตาณสมมันตาอนุปริยยงเนปเตนตาจโตติสาเอวันชลาจัมาจุจัติวัตันติปานิโนกาติเยปัมมะเน เวสสุเดจันดาลปุกุเสนาคินจิปริวาเจติสาพเมวาปิมาตตินตาตหาตินังภูมินารถานังนปาติยามนาจาปิมันตยุเทนะสักาเจตุงทะเนนวาตาสมาอิปันนิโตโปโสสัมปสังอาตมาตโนพุทธมเมจสังเกจติโร สาธาณนิเวสเยโยธรรมจารีกาเยนยะวาจายุตะเตตสาหิเตวนังปะสังสานติเปจะสะเกะปะโมทะติ ยาสสัทธาตถาคตเอเจริยาสุปฏิติตาสีลังจียสักกรียานังมริยกันตังปัสสังสิตังสังเขปสาโตยาสัตติอุจพุตันจตาสสนาอาดาริโธติตังอาหัวโมคันตาสสจิวิตังตาสสมัม สัทานจะศีลันจะภาษาทางธรรมทธาสนังอนุยุนเชตเมทาวิสรังพุทธานัสสนันติ อนามเสยยาเทวตันสันติวิหารระวัตถัเบคเรปุติกเรต้าหิงตาหิงตาธรรมตาเนนาพวันตุปุจิตาสุติการุเติทวิหารมัณฑลเดเดราชมัญชานวากาจพิกาหงสารามิกาดานปติอุปัสสา

สังโฆตุสังมะโฆวาอาตายาจาหิตายาจาหาเหตมรักันตุสัตถมุสสาเทปิธรรมจาริโนโอติงสัมปะบุณยามาอาเมอริยปเวทิเตปะสนาวุตุสเิปิ บานิโนพุทธศาสนเนสัมมาทานังปเวชันตุกเรเทวปวัสตุวุเทปวายัสตานังสามิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาตรชังนิทานราคขันติพุตะังเอวังธรรมเณราชานวปัญจาคันตุสัพัทาสาธุ พระรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวันตานะโมทามังนะมังสามิสุปฏิปันโนภะคะวตโตสาวกัสังโฆสังฆังนะมามิ ไหว้พระสวดมนต์เช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันเลยนะครับไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิตอนเช้าเสร็จแล้วนะครับ